ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับแฟนรายการนะครับบิ๊กไบค์พ่วงข้างนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ ถือโอกาสทำคลิปนะครับ เปิดตัว นะครับ <coughs> บิ๊กไบค์นะครับพ่วงข้างว่าวันนี้นะครับเราสำหรับบิ๊กไบค์เนี่ยมันสามารถที่จะมาต่อพ่วงข้างได้ไหมนะครับ คำว่าบิ๊กไบค์เนี่ยคือซีซีประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน ก็ขออนุญาตแนะนำในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ ก็ รถก็ประมาณนี้นะครับ เป็นของ Honda นะครับ เป็นรถของ Honda นะครับ ตัวนี้เราใช้เป็น CB นะครับ650นะครับ650นะครับ ประมาณนี้นะครับ CB 650นะครับ เรามาขึ้น crash bar นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ด้านหลังเองก็เป็นโครงสร้างที่จะ support ในส่วนของโช้คแล้วก็ ในส่วนของจับพ่วงนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นงานน็อกดาวน์นะครับ เราไม่ได้เชื่อมในตัวรถนะครับ แต่เราสร้างเพื่อที่จะเข้ากับตัวรถนะครับ เป็นงานสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้กระทบ ในตัวรถนะครับ เราต้องการคงความสวยงามของตัวมอเตอร์ไซค์เอาไว้นะครับ และที่สำคัญนะครับในส่วนของมอเตอร์ไซค์นี้นะครับ เราสร้างเป็น โครงสร้างแบบถอดง่ายนะครับ เวลาเชื่อมเข้ากับตัวพ่วงข้างนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นงานสแตนเลสนะครับ ก็ สำหรับเราเป็นช่างที่ไม่ใช่สายสแตนเลสโดยตรง เราก็ใช้เวลาแกะเกาอยู่นานพอสมควรนะครับ กว่าจะขึ้นเป็นรูปร่างขึ้นมาได้ นะครับ อันนี้คือแนะนำในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วในส่วนของพ่วงข้างนะครับ ก็เป็นงานสแตนเลสครับ เป็นงานสแตนเลสนะครับ เราขึ้นรูป โครงสร้างเป็นสแตนเลสนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ ทั้งคันนะครับ ด้านบนก็จะเป็นงาน โครงสร้างสแตนเลสแล้วก็เป็นงาน เตรียมพื้นที่นะครับ ไว้สำหรับงานป้าย โฆษณาแล้วก็มี ท็อปบนนะครับสำหรับเก็บของเป็นชั้นเก็บของนะครับ เรา ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ในส่วนของพ่วงข้างคันนี้นะครับ จะเป็นงานของช่างเอง แล้วก็เราก็จะ ออกไปทำมาค้าขายนะครับ สร้างงานขึ้นมาเพื่อที่จะ ค้าขายนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับต้องขออภัยนะครับ พื้นที่ ไม่ค่อย กว้างขวางนักนะครับ ก็เลยทำให้มุมกล้องมันแคบนะครับ ในคอนเซปต์ของรถคันนี้ก็คือเป็นสร้างงานเพื่อที่จะขายอาหาร เกี่ยวกับอาหารอีสานนะครับ อาหารอีสาน แล้วก็จะมีพวกพิณพวกแคนพวกโหวดพวกซออะไรต่างๆนะครับ ในอนาคตนะครับ อันนี้คือวางแผนเอาไว้นะครับ แล้วก็ต้อง ขอบคุณนะครับรีวิวต้องกล่าวถึงนิดนึงนะครับขอบคุณรีวิวของ ทองเบสนะครับทับถนนนะครับที่ทำดนตรีเพลง ให้เราได้ฟังก็เลยเปิดคอนะครับก็ขอขอบคุณตรงนี้ด้วย นะครับนี่คืองานด้านบนนะครับก็ขออนุญาต โชว์นิดนึงนะครับก็เป็นงานเครื่องเสียงเป็นลำโพงนะครับรอบตัวรถนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีซับเบสอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือในส่วนของลำโพงพวกนี้นะครับอะไรต่างๆพวกนี้สามารถที่จะเปิดออก ทำการแสดงได้เวลาที่เราขายของอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเสียงอยู่ด้านในนี้จะดังไม่ออกนอกนะครับจะดังอยู่ภายในอันนี้คืองาน top ด้านบนนะครับ top ด้านบนส่วน top ที่จะขายของเราก็ plan ไว้ว่าตรงนี้จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็งานส่วนที่เป็นต้องใช้เขียงหั่นเนื้ออะไรต่างๆพวกหม้อต้มนะครับแล้วก็เป็นสต็อกของตรงนี้นะครับด้านหลังที่เห็นนะตรงนี้นะครับก็จะวางแผนว่าจะเป็นงานขายซาลาเปานะครับ ขายซาลาเปาซึ่งมันต้องทำหลายๆอย่างคู่กันไปครับเพราะว่าเราจากการที่มีประสบการณ์ในการขายแล้วนะครับ มันขายได้ยอดค่อนข้างน้อย ถ้าขายหลายๆอย่างนะครับก็น่าจะมียอดเพิ่มขึ้นนะครับให้ แมทกับค่าใช้จ่าย ในรายวันนะครับ ประมาณนี้นะครับภาพรวมนะครับวันนี้เรายังจะไม่เจาะลึกในรายละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็น EP แรกๆนะครับที่มาแนะนำตัวแล้วก็ฝากช่อง นะครับ YouTube นะครับ เป็นบิ๊กไบค์พ่วงข้างนะครับตัวนี้ชื่อว่าเป็นบิ๊กไบค์พ่วงข้างตามแผนนะครับตามหน้าช่องก็น่าจะเป็นบิ๊กไบค์พ่วงข้างก๋วยเตี๋ยวขี้เพี้ยซึ่งวางแผนไว้ว่าจะทำอย่างนั้นนะครับก็เลยทำชื่อช่องแบบนี้แล้วก็ขออนุญาตนะครับเปิดตัวตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็ท่านที่แวะผ่านเข้ามานะครับเห็น ช่องนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับ พ่วงข้างสเตนเลสนะครับพ่วงข้างบิ๊กไบค์พ่วงข้างของเรานะครับซึ่งก็ จะมี หลายๆอย่างนะครับที่จะอัปเดต ให้กับแฟนคลับแฟนรายการของเรานะครับที่เข้ามาชื่นชอบชื่นชมตรงนี้ นะครับหรือว่าสนจิตสนใจอยากจะสอบถาม ข้อดีข้อเสียของการต่อพ่วงข้างก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับภาพรวมๆนะครับ ก็ใส่รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์การใช้พ่วงข้างนะครับเราก็เห็นปัญหาของรถแล้วก็จากความที่ต้องการอยากจะ ขายของของเรานะครับเราก็ อยากจะขาย หลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป ยืนภายในนะครับแล้วก็ลอง ทำ ลองเป็นพ่อค้าดูนะครับ ก็กว้างนะครับด้านหลังนะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถเดินเข้ามาทำการค้า ได้นะครับ ในส่วนของพินนี้เรายังไม่ได้โชว์ตรงนี้นะครับ แต่เราก็ห้อยไว้เฉยๆนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับหม้อก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้เราก็จะสร้างเป็น top เนื้อก๋วยเตี๋ยวที่ก็เน้นว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่หม้อต้มนะครับ แล้วก็มีเขียงสำหรับยกแล้วก็ตัก น้ำต้มอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเนื้อขึ้นมาหั่น ทำประมาณนี้นะครับ รายการพวกนี้นะครับเราทำรายละเอียดไว้เยอะนะครับ พวกไฟพวกอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะได้อัปเดตใน EP ต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับสำหรับเล่นเครื่องเสียงนะครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้เราก็ต่อไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เวลาเราพูดคุยกับลูกค้าเราก็จะใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้เข้าช่วย ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนรายการเพลงต่างๆเราก็แยกคือเราเน้นว่าในส่วนของเพลงก็เป็นคืนกำไรให้ลูกค้าไป ลูกค้าที่ชอบฟังเพลงชอบ หรืออยากจะร้องเพลงคาราโอเกะอะไรต่างๆเราก็มีช่องให้เราก็มีซาวเสียงให้ประมาณนี้มีไมค์ให้ก็สามารถที่จะร่วมสนุกสนานกับเราได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือแผนงานที่เราจะขายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เก็บตัวค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ เปิดตัวในหลาย ๆ ช่องนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ลง YouTube นะครับ นี่เป็น EP แรกเลยนะครับ ที่ทำ YouTube นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ความสนุกสนาน หรือว่าสีสันอะไรต่างๆ ก็น่าจะลุ้นในภายหน้านะครับ เพราะว่าในส่วนของช่างเองก็เป็นคนที่ ตรงๆนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ในเรื่องกิริยาท่าทางการวางตัว เพราะเราก็ เล่นตลกเล่นมุกอะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยทำอะไรก็ต้องทำแบบตรงๆแบบนี้นะครับ เอา ความจริงใจเข้าว่านะครับ นะงานก็จะมีเอฟเฟกต์ช่วยอย่างนี้เราก็คงจะสบายใจนะครับ ในส่วนของการพูด นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ พ่อค้าแม่ขายนะครับ ที่แวะผ่านเข้ามามาดูมาชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ติดตามกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็พ่อค้าแม่ขายนะครับ สายนี้ในการพัฒนา รูปร่างของรถให้มันสวยงามเพื่อคืนกำไรให้ลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ยังไม่โตเท่าที่ควรนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจก็คงจะประมาณนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายในการทำพ่วงข้าง โดยเฉพาะในแบบสแตนเลสก็ค่อนข้างสูงอยู่ อันนี้ก็เข้าใจนะครับ ก็ค่อยๆพัฒนากันไปนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นพินนะครับในการทำพินอะไรต่างๆผมก็จะ ลิงก์เข้ากับระบบนะครับก็คือสามารถที่จะออกลำโพงได้เลยเพราะว่าเราก็ทำพินมาก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่ ด้านหลังตรงนี้นะครับที่เห็นตรงนี้ก็วางแผนว่าจะขายน้ำแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าน้ำหนักรถเนี่ยมันทุกเยอะแล้ว ผลของการทุกเยอะๆก็จะมีผลต่อสวิงอาร์มพวกนี้ก็ไม่แน่นอนก็เลยยังไม่ชัวร์นะครับแต่ถ้าจอดก็อาจจะมีการขายตรงนี้อันนี้คือการวางแผนไว้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับอยากจะให้ รีวิวตรงไหนนะครับ อยากจะให้ รีวิวนะครับในส่วนไหนนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับหรือว่าในส่วนของเครื่องเสียง power เครื่องเสียงหรือว่าจะเป็นส่วนของล้อนะครับตรงนี้ก็เป็นล้อแหนบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าในส่วนของตู้อะไรต่างๆถ้าสนจิตสนใจนะครับก็เดี๋ยวเรารีวิว ให้แฟนคลับไปรายการของเรานะครับได้ดูเป็นส่วนๆไปนะครับตรงนี้นะ เพื่อเป็นไอเดียในการสร้างนะครับสำหรับตัวผมเองนั้นก็จะถอยตัวจากการสร้างแล้วนะครับจะหันมาค้าขายเพราะว่าเรารู้สึกว่า8 ปีแล้วนะครับกับการที่เรา ทำงานตรงนี้นะครับเราก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับก็ ไม่รวยนะครับแต่ก็พออยู่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลยจากหันเหชีวิตนะครับเรียกว่าหาจุดลงตัวนะครับทั้งงานช่างทั้งรถมอเตอร์ไซค์ ทั้ง เราก็ชอบทำกับข้าวอะไรต่างๆเราก็เอามาขมวดปมให้มันเป็นตัวเดียวกัน แล้วเราก็ น่าจะใช้ชีวิตบั้นปลายของตัวเองประมาณนี้นะครับปีนี้ก็ยังไม่แก่มากแต่ว่าเรารู้ตัวว่าเราแก่นะครับก็40กว่าแล้วจะ50เราก็คงจะ เริ่มแรงก็ลดน้อยถอยลงแล้วก็วางแผนให้กับตัวเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของอาหารนะครับก็วางแผนจะทำก๋วยเตี๋ยวใครที่มีไอเดีย นะครับ หรือว่ามีวิชาการทำก๋วยเตี๋ยวนะครับก็ฝากคอมเมนต์ฝาก ลงกดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแนะนำให้ด้วยนะครับว่าตรงนั้นอร่อยตรงนี้อร่อยยังไงเดี๋ยวเราก็จะ ตามไปชิมเพื่อที่จะหาสูตรมาทำในตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำมาหากินนะครับเผื่อนะครับว่ามันเติบโตขึ้นมาเราก็คงจะพอมีรายได้สร้างเนื้อสร้างตัวบ้างนะครับในส่วนของ ก๋วยเตี๋ยวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่แหละครับบิ๊กไบค์พ่วงข้างนะครับ ก็ใจก็ค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรนะครับเพราะว่ารถเราก็ คันใหญ่แล้วก็ต้องตัดใจจากความสวยงามจากความโดดเด่นจากความเท่เข้ามาเป็นการค้าขายนะครับก็ขัดใจหนุ่ม น้อยวัยคะนองที่แบบว่าชอบความแรงของรถสักนิดนึงนะครับแต่ก็ถูกใจพ่อค้าแม่ขายที่ชอบรถแรงๆบรรทุกของได้เยอะๆแล้วก็เน้นความสวยงามตอบโจทย์กับลูกค้าที่ ชอบความสะอาดสะอ้าน ก็จะได้เห็นไหมครับมันก็จะได้อย่างเสียอย่างประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ เราก็จะพูดเรื่องของการ เลี้ยงระบบนะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆพวกนี้เราก็สร้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ในส่วนของกระจกในส่วนของ เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ลิงก์เข้ามาในภายภาคหน้านะครับ ก็ EP นี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ แนะนำตัวนะครับ แนะนำตัว นะครับพ่อค้าก็คือในอนาคตนะตอนนี้เรายังเป็น ช่างอยู่นะครับ ก็คือจากพ่วงข้างช่างโขงนะครับ มาเป็นบิ๊กไบค์พ่วงข้างก๋วยเตี๋ยวขี้เพี้ยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ